สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ช่องอาจูลำเพลิน Official นะครับ มาฮอดงานไวนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิพาเบิง พาไปดูหน้าอ่าหน้างานนะครับว่า อ่าบรรยากาศหน้างานเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะครับ นี่ครับ อ่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าติดอยู่กับหมู่บ้านนะครับ น่าจะ น่าจะได้บ่เกินตีหนึ่งนะครับ เวลาการของการแสดง มาก หลายสุดผมว่าเที่ยงคืนครึ่งนี่ก็น่าจะเลิกแล้วมั้งครับบ่น่าจะเกินนี้ เพราะว่ามันอยู่ติดชุมชนนะครับ มันอยู่ติดบ้านอ่าหมู่บ้านจัดสรรนะครับ อยู่ข้างหลังเลย ตอนนี้จะพาไปดูบรรยากาศโอ้ลมแรงครับมื้อนี้ มันใกล้ทะเล อั่น เดี๋ยวมาซื้อ อั่น ซื้อแนวกิน สวัสดีแม่โดมครับ ได้หยังกินครับแม่
ว่าจะไปดูหมูตรงนู้นเขายังไม่เอาออกเลยหมูที่เมื่อวาน
อ๋อ อ๋อ ที่ย่างกูลท่าผมอยู่หน้างานนะครับ วันนี้มีรถห้องน้ำ รถห้องน้ำอยู่หน้างาน เว้ากันไว้อยู่ครับว่ามีห้องน้ำบ่น้อ ห้องน้ำนี่คันบ่มีรถห้องน้ำต้องย่างไป บขส. เลยนะครับ อันนี้บูธสบู่อิงออนนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นของอิงออนด้วย โปรโมชั่นพิเศษซื้อครบสองร้อยบาท รับบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตฟรีหนึ่งใบ จำนวนจำกัดร้อยใบนะครับ โทษครับ อยู่ไสน้อเชียงกู คือว่าท่าอยู่หน้างาน เพิ่นบอกให้อ้ายเอากระเป๋าเงินมาให้นะครับ ไสน้อคนอยู่ไสน้อ อ๋อ ขวัญ พู้นพู้นพู้น เฮ้ หน้าตาก็ผุดผ่องยองใย
ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับสุดยอดหมอลำเพลินเงินล้าน เสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่สุดอลังการเบิงกอนหมู่นำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟียวหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาร่วมฉลองยอดวิวกว่าสองล้านวิวในเพลง
ร้านแมลงทอด
ฮะ
จืนหนึ่งแม่นเขา
ยูทูบเบอร์ไม่นอกกระถือแต่โทรศัพท์ไทย
ยืนเมาแม่นอ้ายสี่ธันวาคมนี้ที่สนามข้างบขสใหม่
เฮ้อเฮ้อ บ่มีคนเบิ่งก็อยากถ่ายลงคือเก่าครับ
ระยอง เริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปแรกหลุด
นี่พี่ ต้องได้กินเอานี่แหละ
มันเป็นตัวเด้อันนี้อย่างหนึ่งก่อนบ่
โลกโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอก
เอามันก็คือกันบ่อ๋อตอยีได้บ่
อืม
ต่อให้ด้วยนะ
มันปกติมันไม้ละยี่สิบบาทบ่
กันร้านนั้นก็คือกันมีสองร้าน
ครับ
มีบักบกด้วย มื้อนี้เป็นบ่ค่อยมีแรงนะครับ
นี่ก็เป็นตัว
<coughs> บ่แม่นป่วยนะครับ แต่ว่ามันดูข้างในมันดูบ่ค่อยมีแรง บ่ได้ป่วยบ่ได้หยังนะครับ เหมือนแบบเพิ่ง
กว้าง
คนเพิ่งหายจากการเป็นหวัดได้หยังกินน้อครับผม
ผลไม้
อืมบ่มีข้าวเลย
ข้าวเหนียวหมูเขาเจ้าสั่งไว้เลย
<laughs> ไม่กินข้าวเลยเบิ่งผอมนี่จ่อยเบิดแล้ว แฮ่งจ่อยอยู่แล้ว
หมูกับ ผลไม้ครับ
อืม
ผมก็คิดยากคือกัน
กินหลายๆแหน่เด้อ เอาอิหยัง
หาแนวกินกัน
เอาอะไรจ้า
โอกาสนี้แห่งความมันกับมันแห่งฟ้าสุดมาถึงอีกแล้วสี่ธันวาคมนี้ที่สนามข้าง
อันผลไม้อันเพี้ยนกดมันเอามาอยู่ท้ายรถกับ ท่านได้กิน พอมากินเลยเลย
ตรง
บข
สิเน่า
นี้อร่อยกว่า
สใหม่ระยอง
<laughs>
เริ่มทำการ
<laughs> อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
เอาบักม่วงติล่ะ
ที่เอามาไม่อร่อยอันนี้อร่อย
จอง
คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการกับสุดยอดหมอลำเพลินเงิน
แสดงว่าเราต้องซื้อแล้วแหละพี่
อืม
ใช่เธอ
ล้านเต้ยเสด็จคณะ
อะไรดี
ถ้ามาเองมันไม่อร่อยมันต้องซื้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่
พี่เอาอย่างผมจะกินอันนี้
ยิ่งใหญ่สุดอลังการ
กิน
หยิบ
เบิ
บักพร้าวน่ะนะ
มาได้เลยค่ะน้ำหวานนะ
นำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟียวหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงพร้อมด้วยนางเอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพงสุ
เนี่ย
ยี่ห้าจ้า
สายแดนปันปันจริยาป๊อกสุชาดา
เออเอาสับปะรดนั่นล่ะ
อร่อยสับปะรดนี่นะอร่อย
นำโดยวัดศิวดลมัตตี้ทวีศักดิ์ไดมอนด์พิจิไก่ตลกนำทีมโดยยายแหลมยายเลิศ
พี่บ่อยากอิหยังเลยวะ เออ เป็นกินข้าว โอ้ยสาธุเด้อ
ร้องดาว
บ่อยากจั่งซี้จักสามมื้อแหน่สิได้จ่อยจ่อย
ดาว เต็มเวทีกว่าสามร้อยชีวิตชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาฉากแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการมาร่วมฉลองยอดวิวกว่าสองล้านวิวในเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายสี่ธันวาคมนี้ที่สนาม
มีซ้ำนี่แหละเงินยี่สิบบาท
เอาอะไรไหม
ข้าง
ผู้ใดหมานก็เลี้ยงแห
จ้า
เป็นเท่าไหร่ครับ
น่
เริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปและหลุดโลกโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพทราบและ
สิบยี่ห้าห้าห้าค่ะ
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับจบ
แม่ค้าผู้งามให้ถ่ายแหน่เด้อครับ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
อ่ะ
พี่ได้กินยังวะ
โอ้ ย่างเบิ่งก่อน พี่บ่อยากเลยอิหยังเลย
ตอนนี้เขาก็ท่าน
ซื้อเข้าไปไว้ไง มันจะบ่ได้ออกมาอีก เดี๋ยวค่อยแวะไปเข้าห้องน้ำ
เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามี
หอยแมง
ที่มันมีแต่แบบเป็นตัว
นัดมามวนมามันหน้าหานมาร่วมฉลองยอดวิวกว่าสองล้านวิวในเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
เออ นึกว่าอยู่ไกลไกลมันสิถูก
พี่อาจูฝากโทรศัพท์หน่อย
ธันวาคมนี้ที่สนามข้างบ
ไปยัง
ฝากโทรศัพท์หน่อยครับ
ขสใหม่
เออ
ระยองเริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไปชมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่สุดอลังการของสุดยอดหมอลำ
บอก อยู่ของน้ำจะครับ
ก็ลง
เพลินเงินล้านเต้ยเสด็จคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟี้ยวหนุ่มโจยมดินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและนางเอกสาวสวยออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงล้นเวทีกว่าสามร้อยชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการสี่ธันวาคมนี้ที่สนามข้างบขสใหม่ระยอง
อ๋อเป็นสามนาที ฉันสิเข้าไปเยี่ยวนะครับ โอ้อัน นึกว่าอยู่ใกล้ทะเลนี่อั่น ของทะเลสิถูกนะครับ <laughs> บ่แม่น อ่าปกติซื้อปลาหมึกนี่
เริ่มทำการแสดงหกโมงเย็นเป็นต้นไป
ซื้อนำซื้อนำบ้านเรานะครับ
แรกหลุดโลกโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วย
ซื้ออั่น ไปเล่นอยู่อีสานบ้านเรานี่ปลาหมึกขายไม้ละยี่สิบบาทนี่ จะเป็นสามตัวนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ตัวละยี่สิบเลย อันตัวบ่ได้ใหญ่ไปกว่ากันเดะครับตัว ตัวน้อยกว่าอันที่เราซื้ออยู่อั่น บ้านเราอีก <laughs> ตายตาย ตัวละยี่สิบบาท นี่นะครับบรรยากาศ ก็บรรยากาศดีครับร่มเย็นดี ได้หยังไปกินน้อ ชยางกูรเพิ่นมักปลาหมึกครับเพิ่นมักปลาหมึกแห้ง
สี่ธันวาคมนี้ที่สนามข้างบขสใหม่ระยองแกละหลุดโลกขอเชิญชมคอนเสิร์ตหมอลำเพลินเงินล้านไอดอลโชว์เต้ยเสด็จกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยหนุ่มโจ
ผมนี่ก็บ่ค่อยกินปานใดเพราะว่ามันหยาบผมบ่มัก มันเหนียว โอ้ ดี
ยมดินอุ๋งอิง
ได้หลายอย่างเลยมื้อนี้
ได้หลายอย่าง
เพชรบ้านแพงและ
พี่น้อง
กินแหน่มันสิได้อ้วนอ้วนอย่าจ่อยหลาย
มาร่วมฉลองเพลงดังแห่งยุคที่ยอดวิวทะลุกว่าสองล้านวิวกับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา
ห้องน้ำเป็นรถห้องน้ำครับบริการสิบบาทนะครับวันนี้
อาคลิปนี้ก็แปดนาทีแล้วนะครับผม
ยืนเมาแม่นอ้าย
ยี่สิบแปดนาทีไปเดี๋ยวท่านได้ไปใส่
พี่
พี่ผมอยากกินปลาหมึก
ย่างมาบ่ไกลเอ้อไปซื้อเอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไปร้านไหน
นี่ครับ
นี่เขาไปอยู่หน้าร้านมันตอนนี้พี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยว หลังจากคลิปนี้นะครับ เขาเต้นผมน่าจะไลฟ์สดอยู่ครับมื้อนี้ เจอกันในไลฟ์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ